อ่ะอัดคลิปแล้วพร้อมครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawmai Channel นะครับผมนะวันนี้เราจะมาเล่นแบบผ่อนคลายคลายเครียดกันนะครับคุณผู้ชมนะ เป็นการคลายเครียดมากครับ วันนี้เรามากับคนดูครับชื่ออะไรบ้างครับผมได้งานไหนครับ
หัวฉีดตันครับ
หัวชีตันนะครับก็คล้ายๆกับหัวอิชิตันนะครับผมนะโอ้ เรามาเจอตี้เมื่อกี้แล้วนะครับคุณผู้ชมเรามาเจอตี้เมื่อกี้นะครับดูว่าเราจะรอดหรือไม่รอดนะครับแต่ผมดูแล้วอะไม่น่ารอดนะครับผม <laughs> ก็จะเล่นเต็มความสามารถนะครับผมนะเดี๋ยวคนดูถามอีกว่าปี้ทำไมปี้ไม่คิดจะลงคลิปเลยนะครับปี้ไม่ทำคลิปเลยนะครับปี้นะครับใจเย็นใจเย็น กูทำอยู่ นะครับมานะครับเราก็จะได้เวลาอีกแล้วครับได้เวลาเฉิดฉาย เดโก้เอ้ยมีคนกระพริบข้างผม
เอ๊ะเหมือนทีมเดิมเลยครับ
ทีมเดิมครับทีมเดิมทีมเดิมทีมเดิมมีคนออกไปหนึ่งคนครับ
มีคนหลุดหนึ่งคนครับ
หลุดหนึ่งคนครับไม่เป็นไรครับก็เท่ากับว่าเขาเสียโอกาสในการชนะเราไปแล้วแต่ที่จริงเขาก็ไม่ชนะเราอยู่แล้วแหละนะ <laughs> ไปกันเตอะ เอ้ไง กล้วยวางกล้วยไปแล้วนะ เอ้ามีคนโดนระเบิดน้ำด้วย เมฆ โอ้โดน UFO ครับโดน UFO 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 อย่างหนักโอ้โหหัวแดงอีกกูโดนทุกอย่างอีกแล้ว เอาสินะครับ โดน โอ้ยป่องน้ำ ป่องน้ำอีกแล้ว มึงไม่รู้จักซะบ้างแล้วมึงปาโป่งน้ำปิดคนแล้วเพื่อน ปิดคนแล้วไม่รู้จักเลยเหรอ โป่งน้ำมหากาพย์อะ กำลังไปกำลังไปกำลังไป กำลังไปครับคุณนัท เร็วๆครับ คุณนัทอย่าไปคุณนัทอย่าไป นางฟ้าอย่างนี้โอ้ฆ่าเพื่อนในทีมชัด ช่วยด้วย ปลาโป่งน้ำกระต้ม ล้างสวยครับ แต่ถ้าล้างอย่างนี้อย่าล้างเลยดีกว่าเลยครับ โอ้โห ครับไปเลยครับคุณผู้ชมไปครับไปครับไปครับ นี่เลยเอาไม่โดนระเบิดน้ำมารุโกะ3เอ้ยมารุโกะ2อะไรวะ มารุโกะซ่า2โดนอีกแล้วครับลาก่อน โดนโดนอีก โดนไอ้เหี้ยโดนไปปาร์ตี้เลยกูโดนเป็นขนมเจ้าเลย เขาไม่เขาเจ้าโอ้ โดนอีกแล้วเอาละครับตอนนี้คือทีมเราแบบ โอ้โหชิบหายแล้ว ทำไมทุกคนไม่นำกันเลยครับทุกคน
อืม
ที่หนึ่งโดนที่หนึ่งโดนรีบนำไปรีบนำไปรีบนำไป
ฮะ เออ
ไปเร็ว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  รีบนำไปรีบนำไป อย่าไปสนใจมันอย่าไปสนใจมันอย่าไปสนใจอะไร เบรกทำไมเองเบรกทำไม เองมีจุดประสงค์อะไรที่ต้องเบรก
ผมยิงไปละ โดน
โดนใช่ไหม เดี๋ยวพี่สกัดต่อเองเดี๋ยวพี่สกัดต่อเอง
โดนครับ
เดี๋ยวผมสกัดต่อเองเดี๋ยวผมสกัดต่อเอง
ยังยัง ภายใน2 วัน
กล้วย กลิ้งไปสิกลิ้งไปสิ บกน้ำ
บอก
ตูม ไปดิ <laughs> อย่าเล่นโป่งน้ำกับข้าวไหม้ผู้นี้นะครับเดี๋ยวจะโดนกลับโดยไม่รู้ตัวนะโอ้ถึงกับโกรธเลยเวนนะคนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าด่ากันขอร้องอย่าด่ากัน อย่าด่ากันเลยนะครับคือผมไม่ได้เจตนาในการปาโป่งน้ำแบบนั้นแต่มันก็ต้องปาเลยนะ <laughs> โอเคครับนะก็คอนเทนต์ประมาณแค่นี้พอครับเล่นแบบสนุกสนานนี่ครับจำตี้นะครับผมนะก็ให้ทุกคนเล่นแบบสดๆโอ้โห MVP 30โอ้โหสุดยอด